เมื่อพูดถึงพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยหลายๆคนก็คงจะต้องโอ้ท่านเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่ปกครองโดยธรรมเป็นกษัตริย์ผู้ที่เผยแพร่พระพุทธศาสนาออกไปให้ประชาชนชาวโลกได้รับรู้ใช่ไหมครับจนมีภาพเหมือนกับว่าพระเจ้าอโศกท่านเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ไร้ที่ติเลย แต่เคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องนี้เนี่ย มันอาจจะมีอเจนดาอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่าคือถ้าท่านเป็นกษัตริย์ที่ปกครองโดยธรรมจริงๆทำไมมันถึงยังมีนักวิชาการบางคนออกมาบอกว่าหลังจากที่ท่านบอกว่าได้ปกครองทุกอย่างโดยพระพุทธศาสนาแล้วท่านก็ยังมีความเป็นเผด็จการแอบแฝงอยู่หรือมันก็จะมีนักโบราณคดีบางคนที่ได้กล่าวไว้นะครับว่าพระเจ้าอโศกนี้เนี่ยอาจจะได้ใช้ศาสนาพุทธเป็นเครื่องมือในการขยายอำนาจของท่านอารมณ์ประมาณซอฟต์พาวเวอร์แบบนี้หรือเปล่า ที่ถ้าสงสัยกันแล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงพระเจ้าอโศกที่เราเคยเรียนกันมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดหรือเปล่าเราก็ลองมาฟังดูกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยถ้าจะให้เริ่มเล่าถึงเรื่องความโหดของพระเจ้าอโศกนะครับแอดก็จะต้องขอปูภาพให้เพื่อนๆเห็นอินเดียในสมัยนั้นก่อนครับว่าดินแดนภารตะนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันคือสภาพของอินเดียในทุกวันนู้นนะครับมันก็จะไม่เหมือนกับทุกวันนี้นะที่มันจะเป็นอินเดียแบบก้อนเดียวในแผนที่นะแต่ทว่ามันจะเป็นภาพแบบแยกเป็นเมืองเล็กๆยิบๆย่อยๆนะครับที่แต่ละคนเนี่ยก็อยู่กันเองมีเมืองอะไรเป็นของตัวเองมีเทพเจ้าเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้ไปแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับมันก็มีกษัตริย์ฝรั่งสุดโหดครับเข้ามาบุกล่าดินแดนครับคือไอ้พวกยุโรปเนี่ยมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามันเป็นพวกชอบตบตีแล้วก็ฮวบเอาดินแดนของคนอื่นนะครับนั่นก็คือพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชครับที่ตอนนั้นเนี่ยท่านกำลังไล่ตีเก็บหัวเมืองจากทางตะวันตกมาอยู่ ที่ในระหว่างการตีมาเนี่ยท่านก็ได้ข่าวว่าดินแดนทางด้านตะวันออกเนี่ยมันจะมีความอุดมสมบูรณ์มากเลยซึ่งอเล็กซานเดอร์ก็อยากได้สิแล้วก็เลยฟาดไปฟาดมาจนกระทั่งมาถึงตอนเหนือของอินเดียนะครับซึ่งเมื่อมาถึงเนี่ยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็ไม่รีรอเลยครับตบป้าป้าป้าเข้ารวบเอาอินเดียที่กระจายหายแหกตัวนั้นเนี่ยกลายเป็นอินเดียในสังกัดเดอะอเล็กซานเดอร์หมดเลย แต่ทว่ามันก็ได้เกิดเรื่องหนึ่งขึ้นก่อนครับที่ทำให้การตีอินเดียของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์เนี่ยหยุดก็คืออยู่ๆนะครับไอ้ทหารที่มากับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์นี่ก็แบบไม่อะเหนื่อยแล้วไม่รู้จะโจมตีอินเดียไปทำไมโจมตีก็ไม่จบไอ้สิ้นบอกกษัตริย์อเล็กซานเดอร์นะครับว่าข้าไม่อยากรบแล้วเราอยากกลับบ้านมาไกลถึงนี่ข้าคิดถึงอีน้องเมีย ด้วยความที่ว่าสมัยนู้นนะครับเขาก็ไม่รู้ว่าโลกเราเนี่ยมันกว้างไกลขนาดไหนครับตีไปตีมาก็ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะจบจะสิ้นทหารพอมาเยอะๆก็เกิดอาการคิดถึงเมียเขาครับก็เลยทวงพระเจ้าอเล็กซานเดอร์แบบเยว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 เลยจนในที่สุดนะครับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็โอเคโอเคได้ได้ได้ข้าจะพาพวกเอ็งกลับไปบ้านไปหาน้องเมีย แต่ทว่าบางเรื่องนะครับก็บอกว่าพวกทหารของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์เนี่ยก็พ่ายแพ้ต่อภูมิประเทศอินเดียครับเพราะว่าที่นี้เนี่ยมันก็เป็นพวกป่าร้อนชื้นมียุงเยิงอะไรเยอะแยะกัดทหารพระองค์เป็นไข้ตายหมดเลยนะครับ กับสองก็คือพระเจ้าอเล็กซานเดอร์เนี่ยดันมาเจอกลุ่มชนอินเดียที่มันโหดๆเข้าคือเขาใช้ช้างในการรบนะครับที่พวกตะวันตกเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนึกสภาพดิขี่ม้ามาอยู่ตัวเล็กอยู่ๆมาเจอพวกใช้ช้างกระโดดเข้าเตะม้าปากพวกทหารของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์นะครับมันก็ต้องขวัญหนีดีฝ่อกันกระจาย หรือก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่บอกว่าคู่จิ้นของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่เป็นทหารหนุ่มนั่นนะเขาตายซะก่อน พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็เลยหมดอาลัยตายอยากครับบอกยกทัพกลับเลยไม่สู้มันแล้ว แล้วระหว่างทางที่เดินกลับไปยังมาซิโดเนียของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็ดันตายระหว่างทางด้วยไงครับ นั่นแหละครับพอพระองค์ตายปุ๊บนะครับมันก็เลยได้ทำให้อาณาจักรที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์เคยไปตีขึ้นมาเนี่ย แตกแยกกันเป็นเสี่ยงๆเลยโดยเฉพาะไอ้ตรงโซนอินเดียที่แต่ก่อนมันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเนี่ยมันก็เกิดการแยกตัวขึ้นมาแต่ทีนี้พอแยกไปแล้วผู้ปกครองคนเก่าเขาไม่อยู่แล้วไงเขาจะทำยังไงล่ะ ก็เลยเกิดพวกอินเดียเล็กอินเดียน้อยขึ้นมานะครับลุกขึ้นมามาตบตีกันแบบอยากจะได้เป็นผู้ปกครองของอินเดียแถวนั้นเลยนั่นแหละครับเรียกได้ว่าสร้างความปั่นป่วนให้แก่ที่นี้เป็นที่สุดครับ ซึ่งพอเมืองต่างๆในอินเดียเกิดทะเลาะกันแบบไม่จบแบบไม่สิ้นนี้เนี่ยมันก็มีชายคนหนึ่งครับที่มีความคิดที่จะนำความสุขมาสู่ดินแดนภารตะแห่งนี้ครับก็คือรวบรวมอินเดียให้มันเป็นปึกแผ่นซะเลย ซึ่งชายคนนั้นมีชื่อว่าพระเจ้าจันทรคุปตะนะครับหรือว่าคุณปู่ของพระเจ้าอโศกมหาราชนี่เอง ที่ก็ได้บุกตบหัวเมืองต่างๆมากมายจนกระทั่งอินเดียในตอนนั้นนะครับเกือบจะรวมตัวกันมีสภาพแบบทุกวันนี้แหละแต่ทว่ามันก็ติดอยู่ตรงดินแดนที่หนึ่งนะครับที่พระเจ้าปู่เนี่ยไม่สามารถตีได้ครับนั่นก็คือดินแดนที่มีชื่อว่ากาลิงคะครับเพราะว่าดินแดนตรงนั้นเนี่ยมันจะโหดแล้วมันก็แกร่งมากเลยคือว่ากันว่าถ้าใครจะตีดินแดนนี้ได้นะครับก็ต้องทำตัวให้โหดเหี้ยมมากกว่าเขาอีกถึงสองเท่าเลยครับนั่นแหละครับตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับมันก็เลยมีไอ้ตรงดินแดนติ่งนี้เนี่ยเป็นหน่อหน่อหนึ่งอินเดียที่ใครยังตีไม่ได้สักทีคือถ้าดูแผนที่อินเดียนะครับกาลิงคะเนี่ยมันจะอยู่ประมาณทางตะวันออกของอินเดียเยื้องๆไปด้านล่างนะเอาเป็นว่าพระเจ้าปู่นะครับก็ตีไม่ได้จนกระทั่งพระเจ้าปู่ตายแล้วก็มาต่อด้วยพระเจ้าพ่อครับที่ชื่อว่าพระเจ้าพินทุสาร ที่ก็พยายามจะตีเมืองนี้อีกนี่แหละแต่ทำไปทำมานะครับพระเจ้าพินทุสารก็แบบพ่อก็คิดว่าพ่อทำไม่ได้เหมือนกันงั้นก็ฝากให้หลานปู่ไปตีแล้วกันโดยพระเจ้าพินทุสารนะครับท่านก็มีลูกอยู่สามคนครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับที่พระเจ้าพินทุสารเนี่ยก็ได้กรอกหูทุกวันว่าโตขึ้นมานะลูกลูกต้องไปบวกไอ้ดินแดนกาลิงคะนี่ให้ได้ไปรวบรวมอินเดียเข้ามาเป็นปึกแผ่นให้ได้นะลูกฝันของคุณปู่เนี่ยจะได้เป็นจริง ทำไมแอดเล่าไปแอดต้องอินกับอารมณ์ด้วยเนี่ยซึ่งพระเจ้าอโศกก็ตอบตกลงครับโอเคโอเคที่พอพูดเรื่องนี้จบพระเจ้าพินทุสารผู้พ่อนะครับก็มาพูดถึงเรื่องต่อมาก็คือถ้าพ่อตายไปเนี่ยใครจะมาสืบทอดบัลลังก์ต่อครับที่พระเจ้าอโศกเนี่ยดันเป็นลูกคนกลางไงการที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมครับต้องมอบให้พี่ก่อน แล้วเอาจริงๆในตอนนั้นเองนะครับก็ไม่มีใครคิดด้วยว่าองค์อโศกนะครับจะได้เติบโตขึ้นมาเป็นกษัตริย์ครับเพราะว่าพระผู้พี่เนี่ยก็ดูช่างห้าวหาญเหลือเกินแต่ทว่าเมื่อองค์อโศกได้โตขึ้นมานะครับคนก็เริ่มที่จะไม่มั่นใจละเพราะว่าแววงามในความโหดของพระเจ้าอโศกนะครับมันได้เริ่มออกลายขึ้นมาจากการที่พระเจ้าอโศกนะครับเป็นคนที่ชอบล่าสัตว์แล้วก็เป็นผู้ที่ master skill การใช้อาวุธของอินเดียโบราณต่างๆนานาได้อย่างหลากหลายมาเลยนะครับที่ตอนนั้นพระองค์ก็มีอายุเพียงแค่สิบแปดเอง แต่ว่าเลเวลเนี่ยปาไปเก้าสิบเก้าแล้วครับเพราะว่ากันว่านอกจากความสามารถทางด้านบูนะครับความบุญของพระองค์เนี่ยก็ยังมีไม่น้อยเลยอย่างเช่นว่าไหวพริบความคล่องแคล่วแล้วก็เทคนิคการใช้เล่ห์กลต่างๆในการรบนะครับที่ว่ากันว่าพระเจ้าอโศกเนี่ยก็ได้ไปเรียนรู้มาจากไอ้การที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ได้แวบเข้ามาแล้วก็มาใช้กลการต่อสู้เนี่ยแหละฮะ ท่านนะครับก็ได้ไปเรียนรู้กลการต่อสู้นั้นมาจากคำบอกเล่าของผู้หลักผู้ใหญ่ฮะ แล้วก็ได้พัฒนาตนเองมาจนกระทั่งกลายเป็นที่ยอมรับของคุณพ่อท่านนะครับที่พ่อเนี่ยก็มักจะส่งพระเจ้าอโศกไปปราบจลาจลต่างๆที่มันได้เกิดขึ้นหัวเมืองมากมายครับ ซึ่งระหว่างนั้นเองพระเจ้าอโศกนะครับก็ได้ถูกส่งไปทำภารกิจทางตอนล่างของอินเดียครับที่ทำให้พระเจ้าอโศกคนนี้เนี่ยได้พบกับหญิงที่มีชื่อว่าเดวีครับซึ่งต่อมาหญิงผู้นี้เนี่ยจะกลายเป็นเมียของพระองค์เนี่ยแหละแล้วความสำคัญของหญิงคนนี้คืออะไรทำไมแอดต้องพูดถึงด้วยนะครับนั่นก็เพราะว่าเธอนะครับเป็นลูกของพ่อค้าคนหนึ่งในตระกูลศากยะครับซึ่งถ้าใครคุ้นๆชื่อนี้เนี่ยตระกูลศากยะนะครับก็คือตระกูลขององค์พุทธานั่นเองครับที่เราก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับถ้าจะบอกว่าหญิงคนนั้นเนี่ยต้องนับถือพุทธอย่างแน่นอนครับ ก็เลยทำให้หลังจากที่คบกันเนี่ยแม่นางคนนั้นนะครับก็นำเรื่องราวชาวพุทธต่างๆมาเล่าให้กับพระเจ้าอโศกฟังแต่ทว่าตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าอโศกท่านก็ยังไม่สนใจหรอกนะครับเพราะว่าพระเจ้าอโศกเนี่ยท่านนับถือฮินดูอยู่ครับแล้วอย่างหนึ่งท่านก็มีภารกิจอะไรมากมายที่มันสำคัญมากกว่าศาสนานะครับคือท่านเนี่ยจะต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินให้ได้ถึงแม้ว่าอนาคตกษัตริย์นะครับมันได้ถูกวางไว้แล้วว่าต้องเป็นพี่ชายของท่านยังไงก็ตามนะครับแต่ว่าพระเจ้าอโศกก็หวังว่าวันหนึ่งถ้าหากพ่อตายไปเนี่ยจะเข้าไปแย่งบัลลังก์จากพี่อย่างแน่นอนและวันนั้นก็มาถึงจริงๆครับพระเจ้าพินทุสารนะครับก็ได้ชี้แหงไปที่พอได้รับข่าวว่าชี้แหงปุ๊บองค์อโศกของเรานะครับก็ไม่รีรอเลยครับมุ่งหน้าขึ้นไปบวกกับพี่ชายของตัวเองยังเมืองหลวงให้จมดินไปตามๆกันเลยแล้วก็ยึดอำนาจของอาณาจักรนะครับมาครองไว้เลยครับว้าฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้บุกตีหัวเมืองต่างๆอีกมากมายนับสิบนะครับโดยที่ไม่สนใจเลยว่าใครคนไหนจะตายไปเนื่องด้วยว่ารายได้หลักๆของอาณาจักรในยุคนั้นนะครับมันจะมาจากภาษีไงแล้วก็มาจากการส่งสวยของเมืองเล็กเมืองน้อยต่างๆดังนั้นพอตีเมืองได้เยอะขึ้นเนี่ยก็หมายความว่าเงินมันจะหลั่งไหลเข้ามาอาณาจักรท่านเยอะขึ้นนะครับรวยรวยรวยเท่านั้นแหละจะรออะไร แต่ทว่าในเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดอะไรที่ย้อนแย้งขึ้นอยู่นะครับคือการที่จะขยายอำนาจสร้างอาณาจักรไปยิ่งใหญ่ได้เนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องใช้กองกำลังทหารที่เยอะใช่ไหมแล้วก็การที่จะได้ทหารมาซึ่งคุณภาพนะครับมันก็จำเป็นจะต้องฝึกทหารแบบหนักหน่วงแล้วไอ้เงินที่มันจะฝึกเลี้ยงดูทหารแบบนี้มันจะมาจากไหนล่ะครับมันก็มาจากภาษีเหล่านั้นแหละครับที่ได้หลั่งไหลมาพอหลั่งไหลเข้าอาณาจักรปุ๊บก็ไปเปลงกับเหล่าทหารหมดเลยด้วยเหตุนี้เองครับมันก็เลยก่อให้พระองค์เนี่ยยิ่งตีดินแดนเพื่อขยายอำนาจมันก็เหมือนกับการหาภาษีมาจ่ายให้ทหารแบบไม่จบไม่สิ้นครับจนกระทั่งเกิดเป็นวงจรอุบาทนั่นเองที่ทำให้พระเจ้าอโศกนะครับฆ่าคนแบบไม่จบไม่สิ้นจนตายกันเป็นนับหมื่นนับแสนนะครับ และมันก็มาถึงช่วงพีคๆที่สำคัญของชีวิตพระองค์ครับที่ พระเจ้าอโศกเนี่ยก็ได้คิดไว้แล้วว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะสานความฝันของคุณปู่โดยการไปตีไอ้เมืองกาลิงคะครับที่ปู่แล้วก็พ่อเขาเนี่ยตีไม่แตกนั่นแหละด้วยความที่ว่าความโหดของคุณปู่คุณพ่อนะครับมีไม่พอแต่พระเจ้าอโศกเนี่ยโหดมากเลยครับก็บุกเข้าไปทำสงครามด้วยความโหดเหี้ยมเลยหรือว่าจะเรียกว่าบุกเข้าไปทำการสังหารหมู่ประชาชีมากกว่านะครับจนกระทั่งได้ชัยชนะจากเมืองกาลิงคะมาซึ่งไอการที่พระเจ้าอโศกได้ชัยชนะมานี้นะครับบ้างก็ว่ามันไม่ใช่ว่าทหารกาลิงคะไม่เก่งนะแต่มันเกิดจากเพราะว่าทหารกาลิงคะนะครับเขารับไม่ได้กับการที่ต้องเห็นทหารของพระเจ้าอโศกเนี่ยมาสังหารหมู่ประชาชีของพวกเขาแบบโหดร้ายกันหมดเลย จนแบบในที่สุดนะครับทหารกาลิงคะก็โอ้ยอมยอมยอมก็ได้เลิกสังหารคนบริสุทธิ์ได้แล้วอยากได้บ้านข้าก็เอาไปอยากได้กิวก็เอาหินกิวไปก็แล้วกันหยุดฆ่าจุดสังหารคนก็พอแล้ว และตอนนั้นแหละครับอาณาจักรของพระเจ้าอโศกนะครับก็เรียกได้ว่ากลืนกินจนแทบจะครบอินเดียแล้วครับขาดอยู่ก็ตรงแค่ส่วนล่างๆตรงที่มันใกล้กับศรีลังกาน่ะที่ถ้าหากว่ามันไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนนะครับพระเจ้าอโศกก็คงจะบุกไปตีจนถึงศรีลังกาด้วยเลยก็คือเรื่องที่มันเกิดหลังจากการที่พระเจ้าอโศกได้สังหารหมู่โหดคนครั้งใหญ่นะครับที่ทำให้ชาวกาลิงคะเนี่ยต้องนอนติดดินกันเป็นแถบเลยซึ่งในเวลานั้นเองพระเจ้าอโศกก็ได้ยืนมองประชาชนที่นอนจมกองเลือดอยู่นะครับแล้วมันก็มีทหารของพระเจ้าอโศกนะมาบอกว่าวู้ฮู้องค์อโศกเจ้าข้าเรามาฉลองกันเถอะเราชนะอาณาจักรของเราจะยิ่งใหญ่แล้วแต่พระเจ้าอโศกในเวลานั้นนะครับกลับอึ้งแล้วก็นิ่งเงียบครับในหัวของพระองค์ในตอนนั้นเนี่ยก็ทรงคิดว่านี่หรือคืออาณาจักรอันยิ่งใหญ่ที่เราอยากได้มา มันจะต้องเป็นอาณาจักรที่เต็มไปด้วยหมู่ประชาชีมากมายที่กำลังร้องไห้อย่างนั้นเหรอมันจะต้องมีประชาชนที่ต้องตายเพราะสงครามถูกจับกุมนานาหรือว่าต้องสูญเสียพ่อและแม่ของเด็กบางคนก็โดนทหารชายจับไปปู้ยี่ปู้ยำนอกจากนั้นไอ้คนที่รอดมาได้เนี่ยก็ยังต้องมาตายเพราะความอดอยากโรคภัยไข้เจ็บอีกมากมายข้าไม่อยากให้อาณาจักรของข้าเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าตามตำนานหรือเนื้อเรื่องสายหลักๆที่เราได้เรียนรู้มานะครับเขาก็จะบอกว่าจุดนี้แหละไอการที่พระเจ้าอโศกได้เห็นความทุกข์ยากของคนนะครับมันจะเป็นจุดเปลี่ยนให้พระเจ้าอโศกเนี่ยไม่อยากกระทำการอะไรบาปกรรมแบบนี้อีกแต่ถ้าเป็นสายมูเตลูหน่อยก็จะบอกว่าจริงๆแล้วพระเจ้าอโศกก็ไม่ได้เห็นตรงจุดนี้แล้วเกิดเศร้าหรอกนะแต่ถ้าว่าพอหลังจากที่พระเจ้าอโศกได้ไปเอนกายลงนอนเตียงหลังจากที่ได้ทำการสังหารหมู่คนเยอะแยะแล้วนะครับไอ้ผีคนที่ตายนับหมื่นนับแสนจากเมืองเนี่ยมันก็ได้เข้ามาบุกยังฝันพระเจ้าอโศกครับเขามาหลอนพระองค์ทุกวันจนพระองค์นี่แทบนอนไม่หลับเลยครับนอกจากนั้นมันก็มีเรื่องราวอาเพศอาภัยมากมายที่เกิดขึ้นกับเมืองของพระองค์นะครับจนทำให้องค์อโศกเนี่ยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าไอ้เรื่องอาเพศต่างๆนี้เนี่ยมันจะเกิดจากการที่เราได้ไปฆ่าคนมาเยอะแยะนะ ที่ก็นั่นแหละครับไม่ว่ามันจะเป็นสายหลักหรือว่าสายมูเตลูนะครับเรื่องราวเนี่ยมันก็จะมาลงเอยที่ว่าพระเจ้าอโศกนะครับก็ได้ประกาศว่าข้าเสียใจกับเหตุการณ์ทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้นไม่ว่าจะจากคนที่ตายไปหรือว่าศัตรูเฉลยศึกอะไรก็ตามเพราะว่าคนเหล่านั้นเองถึงแม้ว่าจะเป็นศัตรูเนี่ยแต่พวกเขาก็เป็นที่รักของพระผู้เป็นเจ้าที่เมื่อองค์อโศกคิดได้อย่างนี้นะครับเขาก็บอกว่าองค์อโศกเนี่ยไม่คิดว่าจะจับอาวุธจะไม่ฆ่าผู้คนละแล้วก็หันมาหาหนทางสงบสุขที่จะสามารถปกครองคนด้วยความเป็นธรรมนะครับที่จะทำให้ประชาชีเนี่ยอยู่กันได้แบบไม่ต้องตบตีฮะ และก็เป็นในเวลานั้นเองแหละครับที่ความตั้งใจในการแสวงหาความสุขของท่านเนี่ยมาได้นำพาพระเจ้าอโศกนะครับมาสู่พระพุทธศาสนา ศาสนาที่ได้เกิดมาก่อนพระเจ้าอโศกเกือบสามร้อยกว่าปีนะครับแล้วพระเมียของท่านเนี่ยก็คงจะกรอกหูท่านมานานแสนนาน นอกจากนั้นก็ว่ากันว่าตอนที่พระเจ้าอโศกได้ออกไปฆ่าคนอะไรแบบนี้นะครับภรรยาของพระเจ้าอโศกด้วยความที่เป็นพุทธมามกะก็ทรงเจ็บปวดกับเรื่องนี้มากครับก็บอกว่าคุณพี่คุณพี่จะไปฆ่าเขาทำไมครับแบบนี้มันบาปกรรมเจ๊กอักซี่นะคะ นั่นแหละครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เลยได้ทำให้เวลาที่พระเจ้าอโศกมีปัญหาที่ไม่สบายใจเนี่ยพระองค์ก็เลยหันมาหาศาสนาพุทธอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงอาณาจักรของท่านให้เป็นดินแดนที่เป็นศาสนาพุทธเป็นดินแดนยูโทเปียอยู่กันอย่างสุขสงบจบแบบ happy ending เลยทว่าเรื่องจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพระเจ้าอโศกเนี่ยไม่ได้สนใจศาสนาพุทธปุ๊บแล้วก็แปลงร่างตัวเองนิรมิตตัวเองให้กลายเป็นด้อมของศาสนาพุทธนะฮะแต่เรื่องราวการดำเนินเนี่ยมันจะมีมายาวนานมากกว่านั้นแล้วก็มีเหตุผลอะไรหลายอย่างที่แอบแฝงอยู่เบื้องหลังด้วยครับก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องอย่าลืมนะครับว่าอินเดียเนี่ยมันจะเป็นดินแดนที่มีการปกครองด้วยหลากหลายศาสนาหลากหลายเทพเจ้ามากครับคือแม้กระทั่งจะเป็นฮินดูเหมือนกันเนี่ยแต่พอย้ายไปบางถิ่นนะไอเทพเจ้าที่เขาเชิดชูกันนะครับก็มีระดับ ranking ที่ต่างกันครับคือบางที่ก็บอกว่าพระนารายณ์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่บางที่ก็บอกว่าองค์ศิวะเป็นองค์พระเจ้าที่ใหญ่ที่สุดนะครับอะไรประมาณนั้นนะพอเห็นภาพไหมเรียกได้ว่าแต่ละพื้นที่นะครับก็มีด้อมมีติ่งเป็นของตัวเองนะฮะนั่นแหละครับก็เลยทำให้ถ้าหากพระเจ้าอโศกอยู่ๆจะไปประกาศว่าเฮ้ยทุกคนข้าในตัดสินใจแล้วว่าจะให้ดินแดนของเราเป็นดินแดนของชาวพุทธแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นชาวพุทธแล้วนะทุกคนมาตามเป็นชาวพุทธฆ่ากันเถอะนั่นแหละครับก็จะต้องเกิดการจลาจลลุกขึ้นมาตีกันแตกระแหงอีกแน่นอนครับ และอย่างที่สองก็คือถึงแม้ว่าพระเจ้าอโศกท่านจะรู้จักกับศาสนาพุทธมาตั้งแต่นานนมแล้วนะครับแต่ทว่าพระองค์เองก็ยังไม่ได้เข้าใจเรื่องราวของศาสนาพุทธอย่างถ่องแท้ใช่ไหมประมาณว่าเราชาวพุทธก็รู้จักกับศาสนาคริสต์อิสลามอะไรแบบผิวเผินอะไรประมาณนั้นนั่นแหละที่ถ้าหากจะเปลี่ยนศาสนานะครับเราก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องราวแล้วก็หลักธรรมที่ศาสดาของพวกเขาสอนใช่ไหมครับ นั่นแหละครับพระเจ้าอโศกนะฮะก็เลยต้องทำ quest ครับโดยการเดินทางไปฟาร์มเลเวลตัวเองมาที่ขั้นแรกนะครับพระเจ้าอโศกก็ได้เดินทางไปหาพวกพระสงฆ์ในศาสนาพุทธเนี่ยแหละครับเพื่อไปขอให้พวกเขาเนี่ยได้สอนพระธรรมให้พระองค์หน่อยที่พระเจ้าอโศกก็ได้เรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติจนกระทั่งพระสงฆ์เหล่านั้นนะครับยอมรับท่านเข้ามาสู่บุตดาด้อมฮะ แล้วทีนี้พอพระเจ้าอโศกได้มาเข้าด้อมเป็นติ่งแล้วเนี่ยมันก็ต้องทำอย่างที่หลายๆติ่งเขาทำกันใช่ไหมครับก็คือติดตามไอดอลของตัวเองครับเช่นไปดูว่าเขาเกิดที่ไหนเขาเดบิวต์ครั้งแรกยังไงเขาตายอะไรบ้างนั่นแหละครับพระเจ้าอโศกนะครับก็เลยได้ขอให้เหล่าพระสงฆ์เหล่านี้เนี่ยพาองค์อโศกนะครับไปยังสถานที่ต่างๆที่พระพุทธเจ้าได้ทรงทำกิจกรรมเหล่านี้เอาไว้ครับไม่ว่าจะทั้งที่ลุมพีนีที่พระเจ้าทรงประสูติสถานที่พระองค์ได้ตรัสรู้สถานที่ที่พระเจ้าได้เดบิวต์เทศนาครั้งแรกหรือว่าสถานที่ที่องค์พระพุทธเจ้าได้ทรงปรินิพพาน ซึ่งสถานที่ทั้งหมดนี้นะครับเราชาวพุทธเนี่ยจะรู้จักกันในนามของสังเวชนียสถานครับหรือว่าสถานที่แห่งความสังเวชนั่นเองไปจนครบเลยครับซึ่งแต่ละที่ที่องค์อโศกได้ไปนะครับองค์อโศกเนี่ยก็จะสร้างของเอาไว้ให้คนได้จดจำกันด้วยแล้วก็ระลึกถึงพระพุทธศาสนาครับที่ถ้าหากไม่มีสิ่งนี้แล้วเนี่ยคนทั่วโลกนะครับก็อาจจะหลงลืมพระเจ้าอโศกไปแล้วก็ได้นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าเสาของพระเจ้าอโศกมหาราชครับซึ่งแอดเชื่อว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแต่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับคือถ้าเทียบภาพไปเห็นก็คือไอ้เสานี้นะครับมันจะเป็นเหมือนกับการ check in location ยุคโบราณนั่นแหละที่พอพระเจ้าอโศกไปอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับก็อ่ะเข้ามา check in ที่นี่แล้วนะโดยต้นเสานี้นะครับมันจะมีลักษณะเป็นเสาสูงครับที่ด้านบนเนี่ยจะมีรูปปั้นสิงโตประดับอยู่ซึ่งบนเสาเนี่ยมันก็จะได้จารึกข้อความต่างๆที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธนะครับและแน่นอนก็จะเป็นข้อความที่เกี่ยวกับเรื่องราวของพระเจ้าอโศกด้วยที่พอหลังจากตั้งเสาเสร็จนะครับพระเจ้าอโศกก็จะบอกให้ไอ้พวกเจ้าหน้าที่ของการเมืองนี้เนี่ยว่างๆก็ออกมาอ่านข้อความบนเสานี้ให้ประชาชีฟังนะครับประชาชีจะได้เอาไปปฏิบัติตามเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยก็ใช่ว่าจะอ่านหนังสือกันได้ทุกคนใช่ไหมครับนั่นแหละครับพระเจ้าอโศกนะครับก็ได้คนของทางการเนี่ยแหละอ่านกรอกหูชาวเมืองไปครับซึ่งไอการอ่านกรอกหูแบบนี้เองเนี่ยแหละครับก็เลยทำให้หลายๆคนก็คิดว่าหรือว่าไอ้เสานี่เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าอโศกนะครับจะใช้ประกาศเรื่องราวของพระองค์เป็นแบบโฆษณาชวนเชื่อไงนั่นไงนั่นไงพระองค์ได้ใช้ศาสนาพุทธเป็นเครื่องมือในการปกครองแล้วซึ่งเอาจริงๆถ้าจะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะครับคือถึงแม้ว่าข้อความที่จารึกบนเสานี้เนี่ยจะมีข้อความที่เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของพระเจ้าอโศกอยู่นะครับแต่มันก็จะมีข้อความที่สอนให้คนแบบเป็นคนดีตระหนักว่าการจะปฏิบัติตนยังไงถึงจะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุขเยอะแยะเลยนะครับซึ่งหนึ่งในข้อความของพระเจ้าอโศกเนี่ยมันจะมีหนึ่งในข้อความที่แอดชอบมากเลยคือเขาบอกว่าผู้ใดก็ตามนะครับที่ชอบอวยศาสนาตนเองหรือว่ายกศาสนาตนเองมาข่มของผู้อื่นว่าศาสนาตัวเองมันดีกว่าอะไรยังไงเนี่ยผู้นั้นนะครับกำลังกระทำการด้อยค่าของศาสนาตนเองอย่างไม่รู้ตัวที่นั่นก็หมายความว่าพระเจ้าอโศกนะครับไม่ได้อยากจะยัดเยียดศาสนาให้ใครเข้าไปแบบเองจะต้องมาเป็นศาสนาพุทธนะไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะฆ่าเองอะไรประมาณนั้นนะครับเอาเป็นว่าด้วยการที่พระเจ้าอโศกเป็นคนดีดีแบบนี้เนี่ยแหละครับภายหลังนะครับฉายาของพระเจ้าอโศกจากแต่ก่อนที่ชื่อว่าจันทาอโศกซึ่งแปลว่าอโศกผู้โหดเหี้ยมจากตอนที่เขาได้ไปฆ่าคนนับหมื่นนับแสนนั่นนะครับมันก็ได้กลายมาเป็นธรรมะอโศกครับหรือว่ากษัตริย์ผู้ทรงธรรมอะไรประมาณนี้นั่นเอง และเรื่องที่หลายๆคนคงจะเคยได้ยินมานะครับก็คือในรัชสมัยที่พระเจ้าอโศกทรงปกครองและเริ่มมีความสนใจศาสนาพุทธเนี่ยองค์อโศกนะครับก็ไม่เคยออกไปรบไปทำสงครามอะไรที่ไหนเลยพระองค์ทรงวางอาวุธแล้วก็จะไม่ฆ่าคนอีกนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะจริงสักครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพราะเรื่องจริงที่น้อยคนจะรู้หรือพูดถึงก็คือพระเจ้าอโศกถึงแม้จะยอมหันหัวใจตัวเองมาเข้าสู่พระพุทธศาสนานะครับแต่พระองค์เนี่ยก็ยังไม่ยอมปล่อยให้ดินแดนต่างๆที่พระองค์ได้ไปตีมานะครับแยกเป็นอิสระของตนเองครับ นอกจากนั้นเองพระเจ้าอโศกก็ยังคงคุมกองทหารกองเดิมครับที่ท่านได้ใช้ส่งไปฆ่าคนนับแสนนั่นแหละอยู่ ซึ่งทหารเหล่านี้นะครับก็ยังมีการฝึกแบบโหดๆเหมือนเดิมไม่เว้นวันเลย ที่มันจะมีบางทีนะครับที่พระเจ้าอโศกก็ได้ใช้ทหารพวกนี้เนี่ยออกไปบวกหัวเมืองเล็กหัวเมืองน้อยจริงๆ โดยการที่หัวเมืองนั้นนะครับมันเกิดจะคิดการกบฏขึ้นมาไงพระเจ้าอโศกนะครับก็จะส่งซัมมอนทหารเหล่านั้นนะครับเข้าไปบวกกับไอ้หัวเมืองต่างๆที่มันจะกบฏเลย ด้วยความที่เราต้องอย่าลืมนะครับว่าถึงแม้พระเจ้าอโศกเนี่ยท่านจะศรัทธาในศาสนาพุทธขนาดไหนนะครับแต่ท่านก็ไม่ใช่หมอสอนศาสนาครับแล้วก็ไม่ใช่ศาสดาด้วย และอาชีพหลักๆของกษัตริย์ก็คือท่านจะต้องปกครองผู้คนที่มากมายหลากหลายใช่ไหมซึ่งตอนนั้นถ้าหากว่ามันมีด้อมเล็กด้อมน้อยคิดจะกบฏขึ้นมา หรือว่าจะมีอาณาจักรอื่นๆนะครับส่งคนมาบุกตีอาณาจักรของพระเจ้าอโศกเนี่ยพระเจ้าอโศกก็พร้อมครับที่จะให้ทหารเข้าไปบวกแบบโหดเหี้ยมเช่นเดิม ดังเช่นคำกล่าวของนักประวัติศาสตร์อินเดียชื่อดังคนหนึ่งที่เขาเคยศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับอินเดียโบราณเอาไว้นะครับ ว่าถึงแม้พระเจ้าอโศกจะเป็นคนที่ดูเหมือนไร้เดียงสาหรือว่ากลับใจแล้ว แต่เอาจริงๆท่านก็ยังมีอีกด้านที่ทรงอยากจะควบคุมแล้วก็เป็นเผด็จการอยู่ เพราะว่ามันจะมีกฎในการปกครองของพระเจ้าอโศกอยู่สามข้อนะครับที่บอกว่าความสำคัญที่สุดของอาณาจักรเนี่ยก็คือคำสั่งของกษัตริย์ และความสำคัญอันดับที่สองก็คือข้าราชการ ส่วนศาสนาพุทธเนี่ยมันก็จะเป็นอันดับที่สามครับเขาก็เลยตีความว่าพระเจ้าอโศกนะครับไม่ได้ให้ความสำคัญต่อศาสนาพุทธเหนือไปกว่ากษัตริย์เลยฮะซึ่งเอาจริงๆนะครับแอดว่าถ้าจะเปรียบเทียบกันแบบนั้นมันก็จะดูโหดร้ายไปหน่อยนะเราน่าจะเปรียบเทียบแบบพ่อดูแลลูกมากกว่านะครับประมาณว่าพระเจ้าอโศกนะครับก็เป็นพ่อที่ปกครองลูกๆของตัวเองทุกคนด้วยความเป็นธรรมนะครับแต่พอถึงเวลาที่ลูกๆคนไหนจะดื้อจะไม่เชื่อฟังหรือจะมีใครมาบวกลูกของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็จะเป็นพ่อที่ไม่รีรอที่จะลงมือชาร์จแล้วก็บวกตบให้ลูกๆเหล่านั้นกลับเข้ามาสู่ทางที่ควรนะครับเอาเป็นว่าหลังจากนั้นเองเนี่ยองค์อโศกนะครับท่านก็ได้ดำเนินแคมเปญอยู่เรื่อยๆครับในการที่จะเผยแพร่หลักธรรมพระพุทธศาสนาให้คนมาเชื่อแบบไม่บังคับนะครับซึ่งเรื่องหลักๆที่ทุกคนคงจะได้ยินมาก็คงจะเป็นเรื่องที่พระเจ้าอโศกนะครับได้สร้างวัดสร้างโรงเรียนสอนศาสนาหลากหลายนานาเลยแต่ทว่ามันก็ยังมีอีกหลากสิ่งนะครับที่หนังสือไม่ได้กล่าวด้วยก็คือ พระเจ้าอโศกนะครับก็ได้มาปรับแปลงระบบต่างๆในวังของพระองค์ครับเช่นสั่งให้มีการฆ่าสัตว์เพื่อนำมาเลี้ยงอาหารในวังให้น้อยลงคือฆ่าเท่าที่จะจำเป็นจะกินนะครับไม่ต้องมาฉลองอะไรกันยิ่งใหญ่เลยแบบเอาหมูเอาไก่มาหั่นคอกันให้เละแบบนั้นหรอกนอกจากนั้นเองพระเจ้าอโศกก็ยังได้สนับสนุนให้คนในอาณาจักรของพระองค์นะครับหันมาเชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็ครูบาอาจารย์นอกจากนั้นก็ยังได้ทำประโยชน์ต่างๆเพื่อสังคมด้วยครับอย่างเช่นว่าพระองค์นะครับได้ทรงจัดให้มีสวัสดิการสังคมในสมัยก่อนขึ้นมาที่ประชาชีของพระเจ้าอโศกแต่ละคนนะครับจะสามารถได้รับน้ำกินน้ำดื่มแล้วก็การรักษาแบบทั่วถึงเลย ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ advance มากเลยนะครับ ถ้าเรามองมุมมองในคนยุคนั้นที่แบบไม่มีเรื่องสวัสดิการสังคมอะไรเลยนะครับ คือว่ากันว่าพระเจ้าอโศกเนี่ยท่านจะสั่งให้ขุดบ่อน้ำขึ้นมามากมายครับ เพื่อที่ว่าประชาชนเนี่ยจะได้ไปตักน้ำกินอะไรกันได้ นอกจากนั้นนะครับก็ยังได้สั่งให้ปลูกต้นไม้มาทั่วทุกถนนคนเดินเลย เพื่อที่ว่าเวลาประชาชนเดินนะครับจะได้ไม่ร้อนมันจะมีแบบเงาไม้อะไรมาบังแบบนี้ไง นอกจากนั้นนะครับไอ้ต้นไม้ต่างๆที่พระเจ้าอโศกได้เลือกมาปลูกเนี่ยก็ไม่ใช่เลือกต้นไม้ไก่กาอะไรมาด้วยนะ แต่จะสั่งให้ข้าราชการของพระองค์นะครับไปปลูกต้นไม้อะไรที่มันออกดอกออกผลได้อย่างเช่นพวกมะม่วงอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเมื่อประชาชีหิวเมื่อใดเนี่ยก็จะสามารถเงยหน้าขึ้นไปแล้วก็เด็ดมันขึ้นมากินได้เลยครับ เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่มาก และทีนี้ก็มาถึงเรื่องสำคัญที่พระองค์ต้องทำต่อโลกนี้ครับ ก็คือต้อง summon บุคคลต่างๆ มากมายออกไปเผยแผ่ศาสนาพุทธให้คนได้รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับ คือว่ากันว่าในตอนนั้นนะครับ พระเจ้าอโศกได้ส่งพวกมิชชันนารีเรียกว่าอะไรไม่ใช่มิชชันนารีหมอสอนศาสนาครับออกไปให้ก็ได้ทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ตั้งแต่จีนทิเบตยันพม่านู่นไปแอฟริกากรีกก็ยังมีเลยนะครับ แล้วเชื่อไหมว่ามันมีชาวกรีกหลาย ๆ คนนะครับที่หันมาเชื่อในพระพุทธศาสนาด้วย จนเรียกได้ว่ามันเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดยุคหนึ่งของศาสนาพุทธเลยนะครับถ้าว่ามันมียุครุ่งเรืองมันก็ต้องมียุคดับสิ้นนะฮะ เพราะหลังจากที่องค์อโศกได้ทรงจากโลกนี้ไปไม่ถึง หนึ่งร้อย ปีเท่านั้นเองนะครับ มันก็เกิดความแตกแยกระหว่างศาสนาในดินแดนที่พระองค์ได้ทรงรวบมาอีกแล้ว ที่ก็ส่งให้เกิดเป็นสงครามยิบย่อยอื่นๆ นานามากมายนะครับ และราชวงศ์ของพระองค์ก็ทรงตีแตก ศาสนาพุทธที่พระองค์อุตส่าห์แบบปั้นขึ้นมาเนี่ยก็ถูกลบเลือนไปจากอินเดียครับ กลายมาเป็นศาสนาฮินดูแล้วก็ศาสนาอื่นแทนนะครับ รวมถึงชื่อขององค์อโศกมหาราชด้วยครับ ที่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็แทบจะถูกลืมเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์แล้ว ถ้าหากว่าเขาไม่มีการไปค้นพบเสาของพระเจ้าอโศกก่อนนะครับไอเสาหัวสิงโตที่พระเจ้าอโศกได้ทรงใช้เช็ค location นั่นแหละครับ แต่ที่แปลกมันคืออะไรรู้ไหมครับ คือถึงแม้ว่าอินเดียในปัจจุบันมันจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเป็นหลักนะครับ แต่ว่านับถือฮินดูนะฮะทว่าคนอินเดียกลับเลือกสัญลักษณ์ต่างๆ ที่มันเกี่ยวกับศาสนาพุทธแล้วก็พระเจ้าอโศกนะครับ มาใส่ในของต่างๆ ของประเทศตนเองเลยครับ ที่หลายๆ คนเนี่ยอาจจะเคยเห็นแต่ไม่รู้ก็ได้ นั่นก็คือธงชาติของอินเดียนะครับ ที่ถ้าหากเรามองดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าธงชาติอินเดียนะครับตรงกลางเนี่ยมันจะมีอะไรกลมๆเป็นสีน้ำเงินอยู่ ซึ่งนั่นนะครับก็คือธรรมจักรของศาสนาพุทธนะครับ นอกจากนั้นเองตามเหรียญตราต่างๆ หรือว่าธนบัตรแล้วก็พาสปอร์ตของคนอินเดียนะครับ มันก็ยังจะมีสัญลักษณ์หนึ่งที่สื่อถึงกษัตริย์ชาวพุทธผู้นี้อยู่ครับ นั่นก็คือรูปปั้นสิงโตที่มันได้อยู่บนหัวของเสาพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นเอง และถึงแม้ว่าศาสนาพุทธที่พระเจ้าอโศกจะได้ทรงปั้นมานักหนาในอินเดียมันจะไม่เกิดในอินเดียนะครับ แต่ทว่าสิ่งที่พระองค์ได้ทำเนี่ยก็คือทำให้ศาสนาพุทธนะครับไปเกิดเป็นหน่อเล็กหน่อน้อยมากมายยังทั่วโลกเลย แล้วก็ทำให้ชื่อของพระเจ้าอโศกนะครับได้ถูกจดจำในฐานะของกษัตริย์ผู้ผดุงคุณธรรมมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เลยไม่รู้กี่พันปีแล้ว ถ้าหากใครมี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย